เอาละค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันในเกมมือถืออีกแล้วเช่นเคยนะ อ่ะ เกมนี้นะมีชื่อว่า Make Expression yeah <laughs> เออ ชื่อเกมก็คือไม่ธรรมดา แล้วดูเหมือนว่าเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่ใครหลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีนะคะ เป็นเกมที่เราจะต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ร่วม แสดงความรู้สึกทางสีหน้าให้ถูกต้อง เช่นว่า เวลาเศร้า เวลาอยู่ในสถานการณ์เศร้าเราก็ต้องแสดงสีหน้าเศร้าอะไรเงี้ยเราจะมาแบบยิ้มแย้มหัวเราะร่าเริงในงานเศร้าอะไรอย่างงี้ไม่ได้อะไรเงี้ย มันก็จะดูตลกตลกมันจะดูไม่ดีอ่ะทีนี้เราก็จะมาดูกันดีกว่าว่าในสถานการณ์ต่างๆเนี่ยเราจะแสดงสีหน้ากันยังไงดี มาเริ่มเลยเอาแหละเอ้ยดูเหมือนว่าเราจะอยู่ในงานไว้อาลัยพิธีศพของใครสักคนหนึ่งนะเนี่ยทุกคนกำลังเศร้าเสียใจอยู่หน้าป้าย เอาไม่มีชื่อด้วยคุณอะไรคะเนี่ยขอแสดงความเสียใจมาที่นี้ด้วยนะคะว่า อ๋อคุณได้แบบได้เสียชีวิตไปแล้วคุณคนนั้นใครก็ไม่รู้ที่อยู่ใต้พื้น ไหนเรามาดูกันสิว่าเราเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้าง ในสถานการณ์เช่นนี้นี่เราก็ จะต้อง โอ้นี่ไง ขยับปากขึ้นลงทำหน้ายังไงอะในสถานการณ์นี้เอ้ยยิ้มหมอไม่ดี เนี่ยยิ้มไม่ได้นี่ต้องทำสีหน้าแบบแสนเศร้า โอ้หลับตาสวด แผ่เมตตาให้กับผู้ตุยเย่ของเรา โอ้ my god ฉันเศร้าเหลือเกินดูใบหน้าของเราแสดงถึงความเศร้าแล้วนะทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็แบบ เสียใจด้วยนะคะ เฮ้ยมี special new skin เอ้ย เราจะได้ชุดแต่งงานหรอเอาสนใจซื้อค่ะนี่เราได้ skin ชุดแต่งงานมาแล้วโหสวยหล่อบอกเลย นะเรามาดูสถานการณ์ต่อไปกันดีกว่าว่าชีวิตเราเนี่ยจะเจออะไรได้อีกนะ โอ้นี่มันงานแต่งนี่นะ นี่เข้ากับชุดที่เราเพิ่งได้รับมาพอดีเลยนะโอ้ไม่งั้นไม่มีชุดงานแต่งนี่ดูสิดูในงานแต่งเราควรจะแบบดีใจหรือเปล่ามันเป็นงานแห่งการเฉลิมฉลองของความรักเลยนะ เราต้องทำหน้าให้ยิ้มแย้มดีนี่ไงเอ้ยไม่ใช่ ไม่ได้เป็นหน้าตกใจแล้ว นี่ต้องหุบปากก่อนแล้วก็ยิ้มมายิ้มยิ้มเยอะไปหรอไม่ได้หรอ แบบดีใจมากไงได้แต่งงานสักทีจ้าอะไรอย่างเงี้ย นี่ยิ้มเลยตายิ้ม คิ้วคิ้วเอาคิ้วลงมา นี่เรียบร้อยยิ้มแล้วยิ้มแล้ว ถ่ายรูปป้าบ นี่รูปสวยเลยโอ้โหเจ้าสาวดีใจดูเต้น <laughs> เจ้าสาวขาแดนนะเนี่ย ดูดิ โอ้ และนี่คือสถานการณ์ที่เราจะเจอเหรอ bonus stage ต้องเป็นเหตุการณ์ที่พิเศษมากๆเลยนะเรามาดูกันดีกว่านี่ใครเนี่ยโบกมืออยู่เนี่ยใช่กัปตันแจ็คสเปโร่หรือเปล่าเนี่ยฮะ นี่เฮ้ยตื่นเต้นเหรอโอ้ยได้เจอดาราดังได้ถ่ายรูปกับเขาด้วยเราต้องดีใจดิเราต้องดีใจเราต้องดีใจ นี่ต้องดีใจ นี่อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย นี่ดีใจดีใจ นี่ยิ้มหวานยิ้มสวยเลยเห็นไหมกัปตันแจ็คสเปโร่ค่ะอ้าวสุดยอด โอ้ นี่เรากำลังจะเดินไปไหนเนี่ย เฮ้ย นก เฮ้ยเราต้องหลบเหรอเราต้องหลบเราต้องหลบแบบนี้ หลบแบบนี้ หลบแบบแมนนวลเดี๋ยวก่อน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 ไม่ได้จะ finish ขยับขาไม่ไป เฮ้ยหัวกลับแล้ว อารมณ์แบบนี้แล้วกัน หลบไหมเนี่ยพ้นไหมเฮ้ยโดนนิดนึงโอ้ยโดนหัวเอือ แค่โดนนกรถหัวมันขนาดนี้เลยเหรอ เฟลเหรอเอาใหม่ได้ป่ะ เอาใหม่เอาใหม่นี่เดินมาเฮ้ยนกมาแล้ว นี่ไง อันดับแรกเอาเท้าออกก่อนเลยเดี๋ยวปุ่มมันบังแล้วเอาออกไม่ได้ นี่ เอาไปดิมือ พ้นแน่นอนนี่ไงพ้นแล้วเห็นเปล่า สโลปึ๊บนี่หลบได้โอ้โหดูดีใจมันน่าดีใจขนาดนี้เลยสินะชีวิตเรา แล้วก็หัดดีใจกับอะไรเล็กๆน้อยๆบ้างนะชีวิตจะได้มีความสุขแบบนี้ นี่วันนี้เราได้มาถ่ายรูปติดบัตรใช่ไหมเนี่ยใช่ป่ะแน่ๆเลย นี่เราต้องทำไงอ่ะถ่ายรูปติดบัตรต้องยิ้มต้องยิ้มแหละต้องยิ้ม ต้องยิ้มอ่ะต้องยิ้มรู้ ว่าต้องยิ้มนี่ไง หรือต้องทำหน้าเฉยๆหรอ ทำหน้าเฉยๆหรอทำไมอ่ะ ยิ้ม <laughs> ถ่ายรูปติดบัตรเราจะยิ้มแบบนั้นไม่ได้นะเราต้องแบบทำหน้าปกติก็ได้ถ่ายรูปติดบัตรเราอยากยิ้มซะหน่อยไม่ได้หรอ จะได้หน้ามีรอยยิ้มเรียบร้อยโอ้โหถ่ายรูปออกมาดีใช่ไหมโอเคถูกใจถูกใจ ดูเซิร์งใหญ่ อุ้ยดูเหมือนว่าเราจะได้ชุดใหม่มานะนี่เราใส่ชุดโจ๊กเกอร์แหละส่วน คุณผู้ชายใส่ชุดแบทแมนนะเฮ้ยไปดูซิไปดูซิ จะไปงานอะไรกันล่ะเนี่ยอะไรอ่ะเฮ้ยพวกนายพวกเธอพวกหล่อนมาทำอะไรคะเนี่ยดูเรากำลังโดนบูลลี่อยู่หรือเปล่า ต้องทำหน้ายังไงหรอจังหวะเนี้ยตกใจหรอหรือว่าแบบน่ากลัวหรือว่าอะไร นี่หรอ หน้า <laughs> เป็นอารมณ์ไหนเนี่ย เต้นโชว์แล้วทำไงเฮ้ยเขาก็เลยหนีหมดเลยหรองงนะเนี่ย เอาละนะนี่ก็ผ่านมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะที่เราได้ ลองใช้ชีวิตแบบว่าแสดงสีหน้าหมายถึงในเกมผ่านมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์มีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นในชีวิตเรานะแล้วเราก็ต้อง มีปฏิกิริยาโต้ตอบที่ถูกต้องเหมาะสมเหมาะควรอะไรพวกนี้ <laughs> ก็สนุกดีนะเกมนี้ ก็ขอบคุณทุกคนนะที่ดูมาถึงตรงนี้เนาะเราต้อง ไปทำงานกันต่อไปแล้วนี่ดูใส่ชุดพร้อมไปทำงานแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องไปทำงานแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย